ระหว่างการสนทนาเจ้าหม่อมคำลือทรงเล่าเหตุการณ์ในอดีตบางช่วงบางตอนให้พวกเราได้ฟัง โดยเฉพาะพิธีเถลิงราชสมบัติขึ้นเป็นเจ้าแผ่นดิน12ปันนาองค์ที่41
咱1944年呢，和平日本也嘛摆忙啦，
เออ
那个走好门，混好门，
ว่า
不嘛碰上，
เออ
然后就能搞啊
47
48
48
48就是当下这样。
สาเหตุที่ต้องจัดพิธีเถลิงราชสมบัติถึง2ครั้ง เนื่องจากครั้งแรกอยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เจ้าเมืองต่างๆไม่สามารถเดินทางมาร่วมพิธีได้ จนกระทั่งสงครามยุติลงจึงมีการจัดพิธีอีกครั้ง ตอนนั้นอาณาจักรเชียงรุ่งไม่มีทางหลวงที่ติดต่อกับคุนหมิง พระองค์จึงต้องนั่งรถจากคุนหมิงไปเมืองเชียงตุงของพม่า ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของ12ปันนา จากนั้นก็ส่งช้างเข้าไปที่เวียงผาครางพระราชวังแห่งอาณาจักรเชียงรุ่ง เชิงเขาบริเวณที่ถูกกวาดเป็นทางลาดที่เห็นอยู่นี้คือเวียงผาคราง ที่ตั้งของพระราชวังแห่งอาณาจักรเชียงรุ่ง ซึ่งถูกทางการจีนเผาทำลาย ที่น่าเสียดายคือพระราชวังแห่งนี้ไม่เคยมีการถ่ายภาพหรือวาดภาพบันทึกเก็บไว้ในประวัติศาสตร์เลย ระบอบศักดินาของเจ้าแผ่นดิน12ปันนาสิ้นสุดลงเมื่อปี 1950 เนื่องจากจีนเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบสังคมนิยม รัฐบาลจีนได้เชิญพระองค์ให้ไปประทับในกรุงปักกิ่ง โดยให้ทำงานเป็นนักวิชาการ อยู่ที่สถาบันวิจัยภาษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยปักกิ่ง เพื่อไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง พระองค์ทรงประทับอยู่ที่ปักกิ่งนานถึง 8 ปี จึงได้ขอรัฐบาลจีนว่าพระองค์ต้องการจะกลับไปอยู่ที่เมืองคุนหมิงกับพระบิดา ซึ่งรัฐบาลจีนก็ยินยอม โดยมอบตำแหน่งรองประธานสภาปรึกษาการเมืองให้พระองค์ ตำแหน่งนี้มีความสำคัญเทียบเท่ากับรองผู้ว่ามณฑลยูนนาน พระองค์ทรงพบปะกับผู้แทนจากประเทศไทยหลายครั้ง ซึ่งถือเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลไทยกับจีน แม้จะผ่านมานานเกือบ 60 ปีที่ระบอบศักดินาล่มสลาย แต่เจ้าหม่อมคำลือยังคงเป็นที่จดจำและรักใคร่ของชาวไทยลื้อ โดยเฉพาะคนเฒ่าคนแก่ที่ยังจำภาพของเจ้าแผ่นดินน้อยได้อย่างติดตา แม้พระองค์จะเป็นเพียงกษัตริย์แต่ในนาม ไม่เคยทำหน้าที่บริหารบ้านเมือง เนื่องจากต้องเดินทางไปศึกษาในต่างเมือง จนกระทั่งเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ระบอบศักดินาล่มสลาย พระองค์และครอบครัวต้องใช้ชีวิตแบบสามัญชน แต่เจ้าหม่อมคำลือก็ยังทรงทำงานเพื่อชาวไทยลื้อ ด้วยการศึกษาวิจัยอักษรไทยลื้อ เพื่อเก็บเป็นฐานข้อมูล และอนุรักษ์ไม่ให้ภาษาไทยลื้อสูญหายไปกับกาลเวลา ปัจจุบันพระองค์ทรงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายกับพระชายา มีพระโอรส2คน พระธิดา2คน มีพระนัดดาทั้งสิ้น3คน สุขภาพทั่วไปทรงปกติดี มีโรคประจำตัวของคนชราอยู่บ้าง แต่พระอาการโดยทั่วไปไม่น่าเป็นห่วง ชาวไทยลื้อต่างก็หวังให้พระองค์ทรงมีอายุยืนยาว เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยลื้อแห่ง12ปันนาไปอีกนานเท่านาน
และทั้งหมดก็คือรายการทันโลกกับผมชัยรัตน์ถมยาในวันนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดต่อรายการของเราได้ผ่านทางอีเมล address thanlok@thaipbs.or.th สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับทันโลกจะเสนอตอนพิเศษ 20 ปีการล่มสลายของกำแพงเบอร์ลินบทเรียนที่สำคัญของมนุษยชาติในการให้อภัยและก็ลืมความขัดแย้งในอดีตติดตามได้ในเวลา 20:30 น.นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ